ฤกษ์แต่งงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดือนเมษายนวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายนเป็นมหัทธนีฤกษ์คือฤกษ์ที่ใช้สำหรับงานมงคลต่างๆได้สารพัด เรียกได้ว่าเป็นฤกษ์ครอบจักรวาลก็ว่าได้ สามารถดำเนินงานต่างๆได้ทั่วไป เหมาะสำหรับจัดพิธีงานมงคลสมรสที่ทั้งคู่บ่าวสาวจะใช้ชีวิตร่วมกัน จะมั่งมีสีสุขมีทรัพย์สินเนืองนอง มีความมั่งคั่งเป็นเศรษฐีร่ำรวยดีมากวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เมษายนเป็นราชาฤกษ์คือฤกษ์ที่ใช้สำหรับการงานมงคลต่างๆ ที่มีความโอ่อ่ามีเกียรติมีชื่อเสียง มีเสน่ห์เป็นที่นิยมยกย่องและเหมาะสำหรับจัดพิธีมงคลสมรสที่ทั้งคู่บ่าวสาวจะใช้ชีวิตร่วมกัน จะเป็นใหญ่เป็นโตมียศถาบรรดาศักดิ์ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของสังคม และยังส่งผลไปถึงบุตร ที่จะได้เข้ารับราชการงานเมือง หลักฐานก็มั่นคงการเงินก็มั่งคั่งยศตำแหน่งก็ใหญ่โต จะมีความสุขตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตคู่ไปถึงในภายภาคหน้าของอนาคต